ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป สตรีมเมอร์หนุ่มมาดกวน ที่พกพาความมั่นใจและความสนุกมาเต็มร้อย
กินบอลแบกก่อนบวกพี่
ได้
และนี่ดังสุดใน Workpoint เลย คนนี้นี่แบบว่าไป Workpoint รายการไหนต้องเจอหน้าเขา
ต้องเจอ
ดีเจปุ๊กโกะดีเจปุ๊กโกะ
ผิดคนโอ้โหดีเจนุ้ยให้ดาวเลยได้ไหมชอบให้ดาวเลย
เดี๋ยวรอดูฝีมือก่อน
เขาทักผิดคนไม่ต้องให้ดาวฮะไม่ต้องให้ฮะ
รอเล่นดีเจนุ้ย
แล้วเป็นไงบ้างคะคุณหยองลูกหยีเป็นไงบ้าง
ละคน
ชื่อน้องเจมส์
ก่อนด้วยอ่ะ Welcome to my crew จิรุเฮียสวัสดีครับผมเจมส์จินวารุนะครับผม ก่อนอื่นอันดับแรก นี่ไม่ใช่การทดสอบ ทุกคนคือนายทหาร ผมจะเข้าไปยิงทุกคนในเกม Apex Legends Mobile
ครับผม
ดังนั้นผมขอให้ทุกท่าน เดือดให้สุดเท่าที่จะทำได้เข้าใจไหมครับ ไม่ได้ยินเอาไป สุดยอดงานนี้ผมต้องให้ทุกคนช่วยผม สิ่งแรกผมอยากให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจไม่พอต้องเลือกปืนให้ผมด้วยเอ็ดวินอยากให้ผมเล่นปืนกลหรือว่าปืนอะไรว่ามา
เอาปืนกล
ปืนกลเอาสั้นหรือเอายาว
เอาสั้น
เอาสั้นแล้วว่าแต่พี่นุ้ยเนี่ย
ยังไง
ชอบแบบสั้นหรือยาว
เอาแบบยาว
แบบยาวหมายถึงปืน
เฮ้ยเริ่มยากเลย
อันดับแรกเราจะเข้าไปที่ด้านซ้ายก่อนต้องตีอบซ้ายตอนนี้เป้าหมายของผมอยู่ที่30ตัวใช่ไหมครับอยากให้ผมยิงกี่ตัวครับผมเต็มส่วน30ตัวกี่ตัวครับตอบ
30ไปเลย
โอ้โหพี่ได้คนเดียวไหมล่ะ
อ้าวไอ้นั่นมันถามทำไมล่ะ
เอาได้น้อยหน่อยสิเอาสัก5หรือ10ตัวพอ
เฮ้ยมันหายไปแล้วเนี่ยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้พี่เจกับพี่คิดว่ามันอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังคุณเนี่ยมันแอบอยู่
แอบอยู่เหรอ
มันจ้องจะเล่นคุณอยู่
มันจ้องจะเซ็ตหย่อ
ใช่
ต่อ
เอาละครับสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้ชมข้างๆด้วยเพราะว่าเกิดมาเพิ่งมีผู้ชมข้างๆตอนเล่นเกมนี่แหละ เอาจริงๆผมไม่มองพวกคุณเป็นกรรมการเลยผมมองพวกคุณเหมือนเด็กร้านเกมที่รอกำลังจะต่อชั่วโมงผมเล่นเกมนี้อยู่นะ
โอ้โหเห็นภาพเลย
โอ้โหเดือดแต่แรกอย่างนี้ระหว่างเล่นสมมติผมให้คำไปแล้วแบบแรปคำนั้นไปด้วยได้ไหมฮะ
แรปเกี่ยวกับเรื่องการยิงได้ไหมฮะ
โอ้โหถ้าพูดถึงเรื่องการยิงนะครับมันง่ายจัดไม่ต่างอะไรจากการบินผมยิงได้หมดไม่ว่าจะขวาหรือว่าซ้ายยิงได้แม้กระทั่งตรงนั้นไม่ว่าจะหัวใจนายนะ
โอ้โห โดนแล้วหนึ่งดอก
เดินไปข้างหน้ามีคนอยู่ตรงนั้นสองคนอ้าวว่าไงล่ะเพื่อนครับตายไปซะไอ้หน้าหมุน
โอ้โห นี่คิดเรื่องแล้วแล้วคิดการเล่นได้ด้วยเหรอ
พี่ขอกินบอลแบกก่อนบวกก่อนได้ไหม
ได้เลยพี่
หมดหรือยัง
อยากจะไปซัดกันนายแล้วน่ะ
อ้าวอย่างพี่ต้องเจอผมแล้ว
เมื่อกี้นี้ ผมกลับมาชิวๆน้องหยกบอกว่าได้เลยพี่ต๊อบเดี๋ยวเรามาชิวๆเราไม่ด่ากันมันด่าผมยับเลยมันด่าผมยับเลย เดี๋ยวเจอกันได้ฮะผมเขียนมาให้น้องหยกอย่างเต็มที่เลยทีเดียว อันที่จริงเกมนี้ผมก็ไม่ได้เก่งมากแต่ก็ยิงตายไปหลายศพจนกลายเป็นซากได้ข่าวว่าน้องหยกไอ้เด็กนี่ไวไฟแต่ดันมาเจอกับแบ็คชิประวังไอ้หนูจะตายไววะระวังไอ้หนูจะตายไววะ ที่บอกกันนะครับนี่คือหมวด deathmatch นะครับต้องยิงให้ได้80ตัวถึงจะชนะนะครับ อ๋อ โอ้ยหยกมันเก่งกันนะเนี่ย เจอกันข้างนอกก็น่ารักดีนะครับน้องหยกแต่พอมาเจอกันในเกมทำไมน้องหน้าตก
Ladies and Gentlemen ขอต้อนรับสู่ศึกมวยปล้ำ The Streamer ครับผมนะ ครับสนามมวยนี้ก็คือจะมีนักมวยปล้ำทั้งหมด 6 คนนะครับผมนะที่ออกมาฟาดฟันกันบนเวทีแห่งนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่จบแล้วเนี่ยยังไม่จบ
แล้วเขาต้องแปลงร่าง
เฮ้ยมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย
ยอดว่ะ
จะบอกนะโอ้โหยังไง
มีแต่ขยับ
เฮ้ยโอ้โห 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 มาแล้ว โอ้โหตัวละครเลย
นักมวยปล้ำคนแรกครับนี่ครับน้าตัว ADK ครับ
เฮ้ยโอ้โหตัว เฮ้ยโอ้โห
ตาย
เฮ้ยนี่
เป็นแบบพี่โตไปหนึ่งที
โอ้โห
ขอโทษนะเมื่อไรจะเล่นเกม นี่ถ้าเปิดใหญ่ขนาดนี้ข้างในนี่ไม่ใหญ่นี่จบเลยนะ
โอ้โห
เปิดใหญ่ขนาดนี้
ออกมาแล้วครับหนึ่งในคณะ master ของเราดีเจงุยงุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงุย
ดูลีลาซะก่อนนะ JOP ดูหน้าซะก่อนนะ
โอ้โหห้อยพระเครื่องซะด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวสร้อยคอ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนอยู่นะเฮ้ย
ได้อยู่มีแว่นมีแว่น
แล้วคนที่สี่มาแล้วครับอันนี้ไม่ได้แสนเซฟแล้วแสนแสบครับผมนะ
โอ้นี่ อ๋อแสนเซฟแสนเซฟนี่เฮ้ยใช่ใช่โอ้โห
ไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนอยู่นะ
มาเตอร์นี่ครับเอ็กวีนะ
โอ้โห
อันนี้เอ็กวีนะ
โอ้โหใช่เลย
เฮ้ย
ดูลีลาซะก่อน
พูดใช่เลย
โอ้ใช่เลย
พี่เต๋อฉันทวิตเตอร์มาในชุดกวนมึนโฮครับ
โอ้ย
ดูชุดก่อน เอาอีกทีหนึ่งมาดิ DDT 9วีหนึ่งรอบแพ้เลยครับชนะครับผมทางด้าน JOP ครับผมนะ
JOP ชนะครับ โอ้โห เวลาใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
โอ้ให้ตายนักว่ายน้ำมามอบให้เอกกับมือ
ถูกต้องครับผมเป็นไมเคิลเฟลครับผม
อย่า
เฮ้ย พี่เบล
ไม่ใช่เบล
ไม่ใช่เบลใครอะ
แพนเค้กแพนเค้ก ขออีกทีเดียวเองจะอยู่ในนิวรณ์ตลอดกาล ตายไปเด็กดอก
โหดมาก
ไม่ได้กลัวในเกมแล้วกลัวหน้าแล้วตัวเนี่ยแหละ
แล้วตัวโรคจิตมาก
ชม
ใช่
โอ้สดใสมาก ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำไมเรามาสองคน โดราเอตัวยโดราเอตัวย
โดราเอตัวย
โดราเอตัวยมาเร็ว โดราเอตัวย
ไม่ทาสีให้เรียบร้อยก่อนเล่า
งานรีบงานรีบ
คุณจะมาแทนเสนาหอยไม่ได้นะครับวงการนี้เขายืนหนึ่งอยู่นะ
บอกตรงนะมันท่าเป็นแมวแต่เหมือนกบภูเขา โอ้โหน่ารักมากมีเรื่องราวมีเรื่องราว
และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปสตรีมเมอร์หนุ่มขี้เล่นที่มาพร้อมกับ skill การเล่นขั้นเทพ
กินบอลแบกก่อนบัว
สไตล์เดียวกันเจ๊ ต่างแค่สีเท่านั้น
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ
ข้างหน้าครับเราจะต้องคัดเหลือ16คนสุดท้ายครับทุกคนครับเกาะหลังผมไว้เกาะหลังผมไว้ผมกำลังไปทุกคนครับมีคนผ่านเข้าแล้ว1คนเอาล่ะ
เกาะหลังผม
จึ๊บจึ๊บทันไหมผมคิดว่าน่าจะทัน3 2 1
เก่งนะ
โอ้ยอันดับดีด้วยนะ
ยังเข้าได้อยู่นะครับผมมาเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปในใจพี่เมย์ได้หรือเปล่า
โอ้โหมาแล้วทุกเวลา
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้ไม่ได้ดาวไม่เป็นไรครับได้ใจพี่เมย์ก็พอแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ The Pet นะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับ The Pet ครับสตรีมเมอร์ที่หน้าตาดีที่สุดในตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มีผม stream อยู่คนเดียว ขอบคุณมากครับช่วยกันช็อตด้วยนะครับ สวัสดีครับคณะกรรมการทุกคนครับผมคือดร.ฟหกดเอกอาสวผู้เชี่ยวชาญด้านความเร็ว
มาอย่างนี้คือเข้ากับเกมที่กำลังจะเล่นด้วยป่ะครับ
ใช่ครับเกมที่ผมเตรียมมาในวันนี้คือเกม Speed Drifter ครับผม Speed Drifter ครับผม
โอ้ยมือเกือบฟาดหน้า เร็วมากเขาเร็วจริง
มากเร็วมากเร็วมาก
การ drift คือแบบนี้ครับ นี่คือการ drift ครับเราจะเข้าโค้งได้ดีมากขึ้นครับและในขณะที่เราเนี่ย drift จะสังเกตเห็นเกจด้านล่างไหมครับถ้าเรา drift ได้เนี่ยจนเกจเต็มเนี่ยครับเราจะได้เทอร์โบครับแบบนี้ครับ โอ้
ระวังล่วงนะ
โห เร็วมากครับ
ผมมันเร็วจริง
ผมต้องถามความพร้อมครับดีเจนุ้ยพร้อมที่จะไปดูในเกมหรือยังครับ
พร้อมมากฮะ
แต่ผมยังไม่พร้อม
อะไรอะ
เราเป็นนักแข่งอ่ะเราจะแข่งชุดนี้ได้ยังไงผมขอเวลาเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่ง
ครับผมคุณคุยกับนั้นตัวเยอะไปนะ
ยังไงโอ้โหมาแล้ว เฮ้ย
โยนแว่นทิ้งด้วย ตอนนี้ผมไม่ใช่นักวิจัยแล้วผมคือ เป็ดซิ่งวิ่งสายฟ้าฟ้าฟ้าเป็ดซิ่งวิ่งสายฟ้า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 